มาตีฟาง รถเกี่ยวมันเอาขึ้นไม่หมด ก็เลยมาตีกัน เอาไอ้ เรือ ยางเนาะกระบะกระมังนะใส่มาล่องน้ำมา ก็เลยมาตีเนี่ย ข้าวก็ไม่ค่อยมีหรอก มีแต่ฟาง ลมหนาว
ตีสุยุขนาดลุกดีเลย
<laughs>
ที่ถือว่ามีข้าว
เออ หนาวไหมคุณติ๋ม
หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวตี ตีสนุก
ที่ตากแดดที่นี่ละ
เออ
นี่แล้วเอาออกไป
เสร็จแล้ว กี่เปาะ
กี่เปาะพอ
<laughs> วิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะ ข้าวก็ไม่มีราคา ทำยังไงได้เหรอ โอ้แข็งแรงเนาะ แข็งแรงเนาะเสียงแฟดแฟดเลยวะ เสียงใหม่ตีฟาง นู่น
มันเคยตีอยู่แล้วล่ะ
<laughs> คนชาวนาเนาะ นี่นะทำงานเก่งมากนะนี่เห็นว่าอย่างนี้นะ
เดี๋ยวจะเกี่ยวว่าเป็นวะ
นู่น ตีสยุ ตีสยุ